คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปันนี้ เป็นเพียงสถิติและแนวทางในการหาซื้อเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับ จากช่องเก็งหวยล๊อตเตอรี่หนึ่งห้าเจ็ดนะครับ สำหรับคลิปนี้นะฮะมาพบกันในชุดของ เลขชุดสองตัวล่างนะครับ ประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองห้าหกแปดนะครับ สำหรับเลขชุดสองตัวล่างนะครับในงวดนี้นะฮะ จะมีสูตรอยู่สิบสูตรด้วยกันนะครับ จะเห็นว่ามันมีที่ไปที่มาเยอะมากสิบสูตรนะฮะ มีที่ไปที่มา เยอะมากนะสิบทิศทาง แต่ผมจะทำให้ดูเพียงสามทิศทางก็พอนะครับ ไม่งั้นเวลาจะไม่พอ ก็ขอทำความเข้าใจนะครับ เราจะใช้เรียงเบอร์นะฮะ ที่วางตำแหน่งถูกต้อง ทุกตำแหน่งนะครับ แล้วก็จะขีดเส้นใต้ไว้ที่ วันที่สิบเจ็ดมกรา สิบหกพฤศจิกา สิบหกกันยานะสิบหกกรกฎา สิบหกพฤษภานะ คือสี่งวดเราจะขีดเส้นใต้ครั้งหนึ่งเพื่อเป็นการสังเกต เท่านั้นเองนะ ว่าขณะนี้เรากำลังคำนวณอยู่ณจุดไหน ในงวดนี้ก็คือวันเราคำนวณงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกแปดนะ ในตำแหน่งสีเหลืองนี่นะอยู่ใต้เส้นสีแดงพอดีนะครับ ในตำแหน่งสองตัวล่างนะสองตัวล่าง นะครับ สองตัวล่าง ซึ่งจะตรงกับวันที่ หนึ่งกุมภาหนึ่งธันวาหนึ่งตุลา หนึ่ง สิงหาเนี่ยนะครับ เอามาเป็นตัวเปรียบเทียบประมาณ สามถึงสี่ งวดนะครับ ตอนนี้ตัวเลขจะมาจากไหนจะได้จากการเอาตัวเลขนะที่อยู่ข้างบนเส้นเนี่ยประมาณหนึ่งล็อกเนี่ยประมาณสี่งวด นะ เอาลงมานะตำแหน่งไหนบวกกันแล้วจะลงมาที่ตำแหน่ง วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกแปดนะครับ ผมจะทำให้ดูสักสามตัวอย่างนะในจำนวนทั้งหมดสิบ สูตรด้วยกันทำให้โดยสามตัวอย่างก็เพียงพอนะครับ เอาสำหรับ งวดนี้คืองวดวันที่หนึ่งกุมภาเลขมาจากไหนบ้างนะ ตำแหน่งแรกที่ ผมให้มองไปนะครับ ก็คือตำแหน่ง ตำแหน่งนี้นะฮะ อยู่ใต้เส้น สีแดงพอดีนะ ในรางวัลที่หนึ่ง ประจำวันที่ หนึ่งธันวาหกเจ็ดอยู่ใต้เส้นเนี่ยเราวงมาที่สองตัวนี้นะฮะ สี่สาม นะ ตรงนี้ก็เหมือนกันใต้เส้นวงมาที่หกห้า นี่ใต้เส้นวงมาที่สี่กับหนึ่งนะ ทีนี้เรามาดูนะ ว่าเลขในตำแหน่งนี้หลักหน่วยกับหลักสิบของรางวัลที่หนึ่ง บวกกันแล้วนี่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่มันจะมาที่ตำแหน่งที่เราต้องการ นะคือวันที่ หนึ่งสิงหาหนึ่งธันวาหนึ่งกุมภานะครับตัวอย่างตรงนี้เนี่ยสี่กับหนึ่งบวกกันได้ห้านะครับ สี่บวกกันได้ห้า เลขห้านี่ควรจะลงมาที่ตำแหน่งตรงนี้นะ สองตัวล่างของวันที่หนึ่ง ตุลานะครับ ก็ออกห้าเก้านะครับถูกต้องนะครับ อันนี้หกกับห้านะหกกับห้าบวกกันแล้วได้หนึ่ง เพราะเลขหนึ่งก็ควรจะวิ่งมาอยู่ที่นี่นะฮะออกหกหนึ่ง ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันสี่กับสามบวกได้เจ็ดเพราะนั้นเลขเจ็ดก็ควรจะมาอยู่ที่นี่นะครับ ก็ควรจะมาอยู่ที่นี่นะครับ ต่อไปตัวอย่างที่สองนะฮะ ตัวอย่างที่สองก็วงไปที่ ข้างบนเส้นนะงวดที่หนึ่ง งวดที่สองงวดที่สามนะบนเส้นงวดที่หนึ่งกับงวดที่สาม หนึ่ง บนเส้นงวดที่สองปิดหยุดนะครับ บนเส้นงวดที่สอง กับงวดที่สี่นะครับ วงไปนะตรงนี้ก็วงไป ตำแหน่งนี้นะครับบนเส้นงวดที่หนึ่งกับงวดที่สี่ วงไปนะเอาเลขสองตัวนี้มาบวกกันนะครับ สี่บวกหนึ่งเท่ากับห้านะครับ เพราะฉะนั้นเลขห้าก็ควรจะมาอยู่ที่นี่นะฮะ เลขห้ามานี่นะครับออกมานะครับ อันนี้ก็เหมือนกันศูนย์กับหนึ่งบวกกันได้หก เพราะฉะนั้นเลขหกก็ควรจะมาอยู่ที่นี่นะวิ่งมาตามลูกศรนี่นะฮะ เสร็จแล้วปั๊บงวดต่อไปงวดที่จะถึงนะฮะ เลขหกกับเลขสี่บวกกันควรเลขเป็นเลขศูนย์เพราะฉะนั้นเลขศูนย์ก็ควรจะลงมาอยู่ในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกแปดเช่นเดียวกันนะตำแหน่งสองตัวล่างนะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งก็คือตัวอย่างนี้นะฮะสีชมพูนี่ ให้วงไปที่บนเส้นนะบนเส้นหนึ่งงวดสองงวดหนึ่งงวดสองงวดงวดที่สองนะวงไปที่ ตำแหน่งนี้นะฮะ หลักสิบกับหลักร้อยนะฮะของรางวัลเลขท้ายสามตัว ครั้งที่หนึ่งนะฮะ นี่วงไปที่นี่นะบน เส้นงวดที่สอง หลักสิบกับหลักร้อยบนเส้นงวดที่สองหลักสิบกับหลักร้อย บนเส้นงวดที่สองหลักสิบกับหลักร้อย นะฮะ อ่าทีนี้มาบวกกันเลยนะครับบวกกันเลย อย่างตัวนี้เจ็ดบวกเจ็ดได้กับสี่นะฮะ เพราะเลขสี่ควรจะวิ่งมาที่ ตำแหน่งนี้นะออกสี่หกนะครับถูกต้องนะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน เก้ากับศูนย์บวกกันได้เก้านะครับ เลขเก้าควรจะวิ่งมาอยู่ในตำแหน่งนี้นะฮะออกห้าเก้านะครับ ถูกต้องนะครับ นี้ศูนย์บวกหก นะศูนย์บวกหกได้หกนะครับ ได้หกและหกควรจะมาอยู่ที่นี่นะฮะ หกหนึ่ง นะถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นต่อไปเนี่ยในงวดต่อไปที่จะถึงนี้เลขสามกับเลขเจ็ดบวกกัน ได้เลขศูนย์นะครับ ได้เลขศูนย์นะฮะเพราะฉะนั้นเลขศูนย์ก็ควรจะมาอยู่ที่นี่เช่นเดียวกันนะฮะ เขียนตรงนี้แล้วก็กันนะเลขเจ็ดกับเลขศูนย์เนี่ยมันควรจะมาอยู่ที่ หลักหน่วยหรือหลักสิบ ของ วันที่หนึ่งกุมภาหกแปดนะฮะอันนี้คือตัวอย่างนะครับ อ่าทีนี้เมื่อเห็นตัวอย่างแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาจับคู่กันเลยนะครับ เนี่ยจากสถิติทั้งหมดเนี่ยมันมีอยู่สิบสูตรเนี่ยนะฮะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบมีสิบสูตรด้วยกันนะฮะ เมื่อรวมและตัดแล้วเนี่ย มันจะมีเลขที่ซ้ำกันอยู่หกศูนย์หกศูนย์ศูนย์หกนะครับ ทีนี้ ก็จะเหลือเลขแค่สองศูนย์เจ็ดหกห้าสาม ในจำนวนนี้ควรจะมา จับคู่กันแล้วจะออกเป็นเลขท้ายสองตัว สองศูนย์ สองเจ็ด สองหก สองห้า สองสาม นะครับ ศูนย์เจ็ด ศูนย์หก ศูนย์ห้า ศูนย์สาม เจ็ดหก เจ็ดห้า เจ็ดสาม หกห้า หกสาม ห้าสามนะฮะ กลับไปกลับมานะฮะ ครบมีประมาณสิบห้าชุดนะครับ แคปหน้าจอได้เลยนะครับเป็นสถิติไว้ก่อนเดี๋ยวจะมาวิเคราะห์อีกทีหนึ่งว่าควรจะตัด หรือเรียงลำดับ ตัวไหนบ้างนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้กรุณากดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตาม ให้ช่องเก็งหวยล๊อตเตอรี่หนึ่งห้าเจ็ดด้วยนะครับ สวัสดีครับ